ถ้าเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้ใจที่สุด กลับกลายเป็นคนที่เล็งปืนใส่หัวคุณเองคุณจะเลือกเงียบเพื่อเอาชีวิตรอด หรือจะเสี่ยงตายเพื่อเปิดโปงความจริง เรื่องราวการหักหลังที่เต็มไปด้วยความมืดความหวาดกลัวและการต่อสู้ของตำรวจหญิงเพียงลำพังกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ถ้าฉลาดก็หุบปากซะการต่อสู้เดียวดายของตำรวจหญิงที่ถูกเพื่อนร่วมงานหักหลัง เสียงฝนกระแทกหลังคาสังกะสีดังไม่ขาดสาย กลิ่นอับชื้นของห้องเก็บหลักฐานอบอวลในลมหายใจ ไฟนีออนบนเพดานกระพริบถี่เหมือนกำลังจะดับ เธอยืนอยู่กลางห้องมือสั่นเล็กน้อยเมื่อพบแฟ้มที่ควรหายไป ขอบกระดาษเปียกชื้นจากหยดน้ำรั่วลงมา หมึกบนรายงานเลอะเลือนแต่ชื่อที่เธออ่านยังชัดเจน ชื่อของคนที่เธอเชื่อใจมาตลอด ชื่อของเพื่อนร่วมงานที่มักยืนเคียงข้างในการปฏิบัติหน้าที่ หัวใจเต้นแรงเหมือนค้อนกระแทกเกาะ ลมหายใจสั้นและหนักราวกับอากาศหายไปจากห้อง ความจริงที่ถูกซ่อนเผยออกมาราวกับมีใครกระซิบใกล้หู ถ้าฉลาดก็หุบปาก เธอสะดุ้งหันขวับไปทางประตูที่แง้มอยู่ ไม่มีใคร เพียงเงามืดทอดยาวจากหลอดไฟที่ใกล้จะดับ เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดินด้านนอก กล้ามเนื้อทั้งร่างตึงเกร็ง สายตากวาดหามุมหลบในห้องที่เต็มไปด้วยชั้นวางฝุ่นหนา กลิ่นเหล็กขึ้นสนิมคละคลุ้งจนรสโลหะติดที่ลิ้น เธอกำแฟ้มแน่นราวกับมันคือหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่จะปกป้องชีวิต เสียงประตูถูกผลักเปิด ความเย็นจากลมฝนภายนอกพัดเข้ามา ไฟกระพริบอีกครั้งก่อนดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่งในพริบตา ในความมืดนั้นเธอได้ยินเสียงหายใจของใครอีกคนใกล้เกินไป กลิ่นบุหรี่ที่คุ้นเคยโชยเข้าจมูก กลิ่นที่มาจากเพื่อนร่วมงานที่เธอไว้ใจเสมอมา เสียงปืนก้องสะท้อนก่อให้เกิดความเงียบงันแปลกประหลาด เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหวในชั่วพริบตา ควันปืนบางลอยวนกลางห้องเก็บหลักฐานอับชื้น กลิ่นดินปืนคละคลุ้งผสมกับกลิ่นสนิมและฝุ่นจนแทบหายใจไม่ออก เธอกระพริบตาทีๆ หูอื้อจนเสียงฝนด้านนอกเหมือนถูกกลืนหาย ร่างกายเธอสั่นสะท้าน ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดยาวเป็นนาที แสงไฟนีออนติดขึ้นอีกครั้ง ภาพตรงหน้าชัดเจนขึ้น เขายืนอยู่ไม่ไกลปืนยังชี้ตรงมาทางเธอ แต่บนพื้นกลับมีใครบางคนทรุดลง เลือดไหลกระจายบนพื้นคอนกรีต กลายเป็นแอ่งสีเข้มผสมกับหยดน้ำฝนที่รั่วจากเพดาน เธอเบิกตากว้างมองร่างนั้นด้วยความตกตะลึง ร่างของชายอีกคนที่ไม่ควรปรากฏในห้องนี้ เงาลึกลับที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ กลายเป็นเพื่อนตำรวจอีกนายที่เธอคุ้นเคย เขาล้มลงช้าๆ ดวงตายังเบิกโพลงเหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแน่นอก ความสับสนถาโถมราวกับคลื่นซัด ใครเป็นฝ่ายที่ทรยศจริงกันแน่ เสียงของผู้ยิงดังขึ้นอีกครั้ง คนที่เข้ามาขวางไม่เคยเข้าใจอะไรเลย เธอขยับถอยหลัง ส้นรองเท้ากระแทกกล่องเก็บเอกสารจนล้มดังโครม ฝุ่นตลบคลุ้งจนแสบจมูก เธอปิดปากกลั้นไอ สายตาต้องปืนที่ยังเล็งอยู่ตรงหัวใจ ทุกอนูรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงฝีเท้าเขาค่อยๆเดินเข้ามา เหล็กของปืนสะท้อนกับแสงไฟกระพริบวูบวาบ ทุกก้าวที่เข้าใกล้คือเส้นแบ่งระหว่างความอยู่รอดกับความตาย เธอพยายามหาทางออก มุมหนึ่งของห้องมีหน้าต่างเล็กๆที่บานพับขึ้นสนิม ฝนไหลทะลักเข้ามาเป็นสาย แต่ก็ยังเป็นทางรอดเดียวที่เหลือ มือเธอกำแฟ้มแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ในแฟ้มมีข้อมูลที่เปิดโปงทุกอย่าง ข้อมูลที่ทำให้เธอกลายเป็นเป้าหมายในค่ำคืนนี้ เธอรู้ว่าหากแฟ้มนี้ถูกทำลายทุกอย่างก็จะจบลง เสียงเขาใกล้เข้ามาอีก ลมหายใจเขาหนักหน่วง กลิ่นบุหรี่ยังชัดเจนเหมือนเงาตามติด ส่งมันมาแล้วฉันอาจจะปล่อยให้เธอมีชีวิตต่อไป คำพูดนั้นเย็นชา แฝงด้วยการดูถูก เหมือนเขาแน่ใจว่าเธอไม่มีทางเลือก เธอกัดฟันแน่น เลือดจากฝ่ามือหยดลงบนแฟ้มจนซึมเป็นคราบแดง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองรบ สายตาเหลือบไปยังหน้าต่างอีกครั้ง ลมแรงพัดฝนซัดเข้ามา กลิ่นดินกลิ่นฝุ่นและความมืดด้านนอกเรียกให้เธอก้าวไป ทันใดนั้นเอง เขายกปืนขึ้นสูงกว่าเดิม ดวงตาสบกับเธอโดยตรง และในแววตานั้นเธอเห็นเพียงความมุ่งมั่นที่จะลบเธอออกไปจากโลกใบนี้ เสียงฝนกระหน่ำกระแทกกระจกหน้าต่างราวกับกลองแห่งหายนะ เสียงฟ้าร้องกึกก้องเหนือหลังคาเก่าคร่ำคร่า แต่เสียงเหล่านั้นกลับเบาบางลงเมื่อเทียบกับเสียงหัวใจของเธอ มันเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา เขาก้าวเข้ามาอีกสองก้าว ปืนยังเล็งตรงกลางอกเธอไม่ไหวเอน ดวงตาคมกริบจับจ้องไม่ให้เธอหลบหนี รอยยิ้มที่มุมปากบอกชัดว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับความหวาดกลัวของเธอ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นควันบุหรี่กลิ่นสนิมและกลิ่นดินปืนผสมปนเปกันจนคลื่นไส้ ปลายลิ้นรับรสขมแสบเหมือนเลือดติดคอ ร่างกายของเธอตึงเกร็งจนเส้นเอ็นทุกเส้นดึงรั้ง เธอไม่มีทางออกหรอก เสียงเขาดังต่ำชัดเจนในความมืด ถ้าฉลาดจริงก็วางแฟ้มลงแล้วหุบปากซะ คำพูดนั้นแทงลึกในหัวใจเธอ เหมือนการตราหน้าว่าความจริงไม่ควรถูกเปิดเผย แต่ในขณะเดียวกันมันกลับทำให้เปลวเพลิงบางอย่างในอกเธอลุกโชน เธอจำใบหน้าของเหยื่อที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมได้ ใบหน้าของครอบครัวที่ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ความเงียบของเธอหมายถึงการหักหลังพวกเขา สายตาเธอเหลือบมองหน้าต่างเล็กที่บานพับขึ้นสนิม ลมแรงพัดผ้าม่านขาดรุ่งริ่งโบกสะบัด เป็นช่องว่างเดียวที่ยังให้ความหวัง แม้มันสูงเกินไปและเล็กเกินจะผ่านได้ง่าย แต่ดีกว่าการยืนรอให้กระสุนเจาะเข้าร่าง เขาก้าวเข้ามาอีก เสียงรองเท้าหนังกระแทกพื้นชื้นดังสะท้อน แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา เผยให้เห็นเหงื่อที่ไหลอาบแก้มเธอ ดวงตาเขาสะท้อนประกายความเด็ดขาด เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังเตรียมขย้ำเหยื่อ เธอรู้ว่าไม่เหลือเวลาให้ลังเลอีกต่อไป ทุกเสี้ยววินาทีคือความเป็นและความตาย เธอกำแฟ้มแน่นจนเล็บฝังลึกในเนื้อ เจ็บปวดแต่กลายเป็นแรงเตือนว่าต้องสู้ เขายกปืนขึ้นตรงศีรษะเธอ รอยยิ้มเย็นชาขยายกว้าง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนห้องสั่นสะเทือน แสงสว่างวาบสะท้อนในในตาของเขา และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เธอกระโจนไปทางหน้าต่าง กระจกแตกกระจายเสียงดังปังราวกับระเบิดเล็ก เศษกระจกบาดแขนและขาของเธอจนเลือดไหลซึม ความเจ็บแล่นผ่านแต่เธอไม่หยุด ร่างเธอกลิ้งลงไปบนหลังคาด้านนอกที่เปียกฝน เสียงเหล็กขึ้นสนิมร้องครวญครางใต้ตัวเธอ น้ำฝนเย็นเฉียบสาดใส่หน้า แต่เสียงปืนจากในห้องยังดังตามออกมา กระสุนพุ่งเฉียดศีรษะไปอย่างหวุดหวิด สะเก็ดปูนแตกกระจายใส่ผมและไหล่เธอ เธอหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความเจ็บและความหนาว เธอฝืนลุกขึ้น หัวใจยังเต้นแรงราวกับจะระเบิด มือยังกำแฟ้มแน่นไม่ยอมปล่อย แม้เลือดหยดลงจากแขนหยดแล้วหยดเล่า เอกสารเปียกชุ่มจนหมึกเริ่มซึมเลอะ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดครึ้ม ฟ้าแลบสว่างไสวอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณว่าการหนีครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น และการต่อสู้ของเธอจะยิ่งโหดร้ายมากกว่านี้ จากในห้องเสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาไม่ได้หยุดแค่ยิงพลาด เขากำลังตามล่า และคืนนี้ฝนตกไม่อาจลบกลิ่นเลือดที่ทิ้งร่องรอยไว้ตามทางเดินนี้ของเธอ เธอวิ่งไปบนหลังคาที่ลื่นราวกับแผ่นน้ำแข็ง ทุกก้าวเหมือนอาจจะพลัดตกลงไปได้ทุกเมื่อ ฝนกระหน่ำกระแทกตัวจนเสื้อผ้าหนักอึ้ง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นจนโสตประสาทแทบแตก มือเธอกอดแฟ้มแน่นแนบอก แฟ้มที่ตอนนี้เปียกชุ่มน้ำหมึกไหลซึมแต่ยังคงรูปอยู่ ทุกเอกสารข้างในคือความจริงที่ใครบางคนพยายามปกปิด และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอไม่อาจยอมแพ้ เสียงประตูเหล็กในห้องหลักฐานเปิดออกดังลั่น เธอได้ยินเสียงรองเท้าหนังกระแทกพื้นหลังคา เสียงนั้นหนักแน่นมั่นคง เสียงที่บอกว่าผู้ไล่ล่าไม่ยอมให้เธอหนีรอด เธอหันไปเพียงเสี้ยววินาที แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นร่างเขาโผล่ออกมาบนหลังคา เงาสูงใหญ่ตัดกับท้องฟ้ามืดครึ้ม ปืนในมือสะท้อนประกายสะแงบราวกับสัตว์ร้ายกำลังโชว์เขี้ยว หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีก เธอวิ่งไปข้างหน้าด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ เสียงฝีเท้าเขาตามหลังมาติดๆ น้ำฝนกระเซ็นขึ้นสูงทุกครั้งที่เขาเหยียบตาม หลังคาเก่าเริ่มสั่นไหว แผ่นสังกะสีบางส่วนงาทรุดตัวลง เสียงเหล็กเสียดสีกับโครงไม้เก่าดังกึกก้อง เธอรู้ว่ามันจะไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้นาน แต่เธอไม่มีทางเลือก เธอวิ่งไปข้างหน้าเหงื่อและฝนผสมกันไหลลงหน้าผาก สายตาเหลือบไปเห็นบันไดเหล็กเล็กๆที่นำลงไปยังตรอกมืดด้านล่าง ช่องทางเดียวที่อาจทำให้รอด เธอกระโจนไปจับราวเหล็ก ฝ่ามือเปียกและลื่นจนเกือบหลุด เสียงโลหะเย็นจัดกัดผิวหนัง เธอกัดฟันแน่นพยายามปีนลง ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง กระสุนเจาะแผ่นสังกะสีใกล้มือเธอ เศษโลหะแตกกระจายกระแทกแก้มเธอจนแสบ เธอรีบปีนลงโดยไม่หันกลับไปมอง บันไดเหล็กสั่นสะเทือนจากแรงก้าวของเขาที่ตามมาทัน เสียงเขาหัวเราะต่ำๆแทรกมากับเสียงฝน หนีไปให้ไกลแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เธอหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่ยังปีนลงมาอย่างไม่หยุด เท้าเหยียบลงบนพื้นเปียกชื้นของตรอกมืด น้ำขังสะท้อนแสงฟ้าแลบวูบวาบ รอบด้านเต็มไปด้วยกองขยะเปียกชุ่มกลิ่นเน่าอับตีเข้าจมูก เธอวิ่งไปข้างหน้า รองเท้าเหยียบลงในน้ำดังแฉะๆ ร่างกายอ่อนล้าเลือดจากแผลไหลไม่หยุด แต่เธอรู้ว่าถ้าแฟ้มนี้ตกอยู่ในมือเขาทุกอย่างจบแน่ เสียงฝีเท้าตามมาไม่ห่าง เขายังคงไล่ล่าไม่หยุด เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งกระสุนพุ่งไปโดนผนังอิฐแตกกระจาย เศษอิฐร่วงลงมากระแทกไหล่เธอ เธอเหลือบมองซ้ายขวา ตรอกเล็กว่ากวนเหมือนเขาวงกต แสงไฟถนนสลัวสลัวส่องเข้ามาเพียงเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบให้วิ่งเข้าสู่กรงที่ไร้ทางออก ลมหายใจเธอหอบถี่ ความหนาวจากฝนกัดกินกระดูก แต่ภายในอกยังเต็มไปด้วยไฟแห่งการต่อต้าน เธอไม่อาจหยุดไม่อาจยอมจำนน ในเงามืดด้านหน้า เธอเห็นประตูเหล็กเก่าๆที่ปิดแง้มไว้ ไฟถนนส่องแสงสะท้อนโลหะเป็นประกายเล็กน้อย มันอาจเป็นทางนี้หรืออาจเป็นกับดักอีกชั้น เสียงฝีเท้าของเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกวินาทีเหมือนถูกนับถอยหลัง เธอสูดลมหายใจลึก กำแฟ้มแน่นเหมือนจับชีวิตตัวเองไว้ แล้ววิ่งพุ่งไปยังประตูนั้นโดยไม่ลังเล เธอพุ่งเข้าชนประตูเหล็กเต็มแรง เสียงดังสนั่นสะเทือนทั้งตรอก บานประตูขึ้นสนิมสั่นสะเทือนก่อนจะเปิดออกอย่างช้าๆ กลิ่นอับชื้นพุ่งเข้ามาปะทะหน้า กลิ่นที่เหมือนกับที่เธอเคยได้กลิ่นในห้องหลักฐาน กลิ่นของความลับที่ถูกซ่อนเร้น เธอรีบก้าวเข้าไปในความมืด เสียงบานประตูปิดตามหลังอย่างช้าๆ ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะเหมือนโลกหยุดหายใจ มีเพียงเสียงฝนที่กระแทกหลังคาเก่าๆดังอยู่ไกลๆ ภายในเป็นห้องเก็บของร้าง ฝุ่นหนาท่วมโต๊ะไม้ผุพัง ลังไม้และตู้เหล็กตั้งกองระเกะระกะ กลิ่นสนิมและกลิ่นไม้เก่าเน่าเปื่อยตีเข้าจมูกจนขมคอ แสงไฟถนนลอดผ่านรอยแตกบนผนังเข้ามาเพียงริบหรี่ เธอพิงกำแพงหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความเจ็บ เลือดจากแผลบนแขนยังไหลต่อเนื่อง หยดลงพื้นเป็นทางแดงเข้ม เธอรู้ว่าร่องรอยนี้อาจพาเขามาหาได้ง่าย เธอกัดฟันแน่นกดแผลด้วยมือเปื้อนเลือด แฟ้มยังคงอยู่ในอ้อมแขน กระดาษด้านในเปียกจนเหนียวติดกัน แต่เธอไม่ยอมปล่อย มันคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอยังไม่ล้มลง ทันใดนั้นเสียงบานประตูถูกผลักดังเอียด เธอสะดุ้งหัวใจแทบหยุดเต้น เงาร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าหนังหนักๆกระแทกพื้นซีเมนต์ดังสะท้อน เธอรีบหลบไปหลังตู้เหล็กขึ้นสนิม กลิ่นโลหะผุกร่อนแรงจนแทบคลื่นไส้ เธอกดหลังแนบกับตู้กำแฟ้มแน่น พยายามควบคุมลมหายใจที่ดังเกินไป เสียงฝีเท้าหนักช้าๆเคลื่อนเข้ามา หยุดเป็นระยะราวกับเขากำลังฟังเสียงในความมืด เสียงเขาเอ่ยขึ้นต่ำๆ เธอหนีไม่พ้นหรอก ทุกก้าวที่เธอเดินฉันรู้หมด เสียงหัวเราะเบาๆดังก้องในห้องร้าง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ความเงียบกดดันทุกเส้นประสาท เธอรับรู้ถึงเหงื่อที่ไหลผ่านขมับทั้งที่ร่างกายเย็นจัด เขาเดินเข้าใกล้ เสียงปืนที่เขาถือขูดเบาๆกับขอบโต๊ะไม้เก่า เสียงโลหะเสียดสีทำให้เธอขนลุก ทุกก้าวของเขาเหมือนตอกย้ำว่าเธอกำลังถูกล่า สายตาเธอสอดส่ายมองหาทางออก ในเงามืดด้านหลังห้อง เธอเห็นประตูเล็กอีกบานครึ่งปิดครึ่งเปิด เป็นประตูหนีไฟที่น่าจะนำไปสู่ถนนด้านนอก แต่ระยะห่างระหว่างเธอกับประตูนั้นไกลเกินไป ถ้าเธอวิ่งตอนนี้เขาจะยิงได้ทันที เธอจึงต้องรอรอจังหวะเดียวที่จะพลิกสถานการณ์ เสียงเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอได้ยินชัดเจนถึงเสียงลมหายใจของเขา กลิ่นบุหรี่ที่คุ้นเคยแรงขึ้นทุกที เขาอยู่ห่างจากที่ซ่อนของเธอไม่กี่ก้าวแล้ว เธอกำแฟ้มแน่นยิ่งกว่าเดิม ในหัวเต็มไปด้วยภาพผู้คนที่รอคอยความยุติธรรม ถ้าเธอล้มตรงนี้ทุกอย่างที่เธอสู้มาก็ไร้ค่า เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม และในขณะเดียวกันนั่นเอง ไฟฟ้าเก่าบนเพดานกระพริบวาบขึ้นหนึ่งครั้ง เงาของเขาพาดยาวไปตามพื้น และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอก็เห็นว่าปืนของเขาอยู่ห่างจากลำตัวเพียงเล็กน้อย พอให้เธอเสี่ยงทำบางอย่างที่อาจพลิกทุกอย่างได้ เสียงหัวใจเธอดังก้องในอก ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งอยู่เพียงเสี้ยววินาที แสงไฟกระพริบวาบเผยเงาร่างของเขาที่มั่นใจเกินไป มั่นใจว่าหญิงที่บอบช้ำตรงหน้าไม่มีเรี่ยวแรงจะสู้ แต่ในความเงียบนั้น เธอกระโจนออกจากที่ซ่อนรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย แฟ้มหลักฐานแข็งหนาหนักฟาดเข้ากับแขนที่ถือปืน เสียงปืนหล่นกระแทกพื้นดังสนั่น เขาอุทานสั้นๆด้วยความตกใจ เธอไม่รอช้า รีบถีบโต๊ะไม้ผุพังให้ล้มครืนลง เศษไม้กระแทกขาเขาจนเซถอยหลัง เสียงฝนฟาดกระจกหน้าต่างดังประกอบฉาก เหมือนโลกกำลังส่งสัญญาณให้เธอวิ่งไป เธอคว้าแฟ้มแนบอกพุ่งตัวไปยังประตูหนีไฟที่เปิดแง้ม เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังก้องในความมืด ลมหายใจหอบถี่เหมือนกำลังวิ่งแข่งกับความตาย ข้างหลังเสียงเขาตะโกนดังก้องด้วยความโกรธ แต่เสียงนั้นถูกกลืนด้วยเสียงฟ้าร้อง เธอผลักประตูออก สายฝนภายนอกสาดใส่ทันที อากาศเย็นชื้นปะทะใบหน้าราวกับปลดปล่อยพันธนาการ เธอวิ่งเข้าไปในความมืดของถนนที่ไร้ผู้คน เพียงแสงไฟถนนสลัวนำทาง แฟ้มในอ้อมแขนยังคงอยู่ แม้จะเปียกชุ่มและเลือดและฉีกขาดบางส่วน แต่มันคือชีวิตของเธอและคือความจริงที่จะไม่ถูกปิดบัง เธอกำมันแน่นเหมือนกำหัวใจของตัวเอง เสียงฝีเท้าของเขาไม่ได้ตามมาทันที แต่เธอรู้ดีว่าการไล่ล่าไม่ได้จบลง คืนนี้เธอรอดมาได้ แต่สงครามเพิ่งเริ่มต้น เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดครึ้ม ฟ้าแลบสว่างวาบกลางพายุ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องตัวเอง แต่เพื่อความยุติธรรมที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา และในค่ำคืนอันโหดร้ายนี้ ตำรวจหญิงผู้ถูกหักหลัง ได้ก้าวสู่การต่อสู้ครั้งใหม่ การต่อสู้ที่เธอจะไม่ยอมเงียบอีกต่อไป